สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีทำกระทงด้วยใบโกสนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ลงหน้ากระทงด้วยใบตองก่อนนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะก็ติดใช้ตะปูเล็กๆนะคะติดค่ะ จากนั้นก็นำโกสนนะคะ ใบโกสนมาแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตรงที่ไปแหลมๆอะค่ะ มาทำกระทงนะคะ ก็วางไปเลยค่ะ วางแล้วก็ติดไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำให้รอบกระทงเลยค่ะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ากระทงของเราเล็กหรือใหญ่นะคะ นี่แล้วก็ติดรอบกระทงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ทำชั้นที่สองนะคะ จะเอาสีเหลืองกับสีเขียวเข้มนิดนึงมาสลับกันนะคะ ก็พับลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนที่เกินมานิดนึง จากนั้นก็ติดนะคะ ติดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สลับกันสีเหลืองสีเขียวนะคะ สลับกันค่ะ จงรอบกระทงเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระทงใบโกสนค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยดอกไม้กันค่ะ นี่ก็จะใส่ธูปเทียนลงไปนะคะ แล้วก็แต่งด้วยดอกดาวเรืองนะคะ หรือดอกบานไม่รู้โรยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะมีดอกไม้อะไรใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระทงใบโกสนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ